เจริญพร เวลาเราพูดเรื่องจิตกับวิญญาณ คนทั่วไปมักจะสับสน นะหรือว่า มองวิญญาณเป็นลักษณะความเป็นตัวตนที่ล่องหนไปล่องหนมาก็เป็นได้ แต่ ในธรรมวินัยนี้นะหรือในธรรมะของพุทธเจ้านี้ จิตกับวิญญาณเนี่ย ท่านใช้เป็นไวยพจน์กันได้นะก็คือที่พระองค์ตรัสว่า เรากล่าวว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง คำเหล่านี้เป็นไวยพจน์กันคือใช้แทนกันได้ ดังนั้นเนี่ยต้องมารู้จักก่อนว่าเวลาท่านพูดถึงจิต พูดถึงลักษณะของนามธรรมที่เป็นใหญ่นะพอพูดถึงชีวิตประกอบด้วย รูปขันธ์กับนามขันธ์ก็คือประกอบด้วย กายกับใจนะถ้าพูดเป็นภาษาธรรมดา คือประกอบด้วย ภาครูปธรรมและนามธรรมนั่นเอง นั้นเนี่ย พอเราพูดถึงรูปธรรมก็ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมก็คือรูปขันธ์ประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่นี้ เนี่ยอาการ32ผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น แต่พอ เราถามเรื่องจิตถ้าเราพูด เรื่องแค่ว่ากับใจ นะมันไม่ค่อยขยายความ อาจจะไม่เข้าใจเต็มที่แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องขันธ์ห้าโดยรวมเราก็จะเห็นว่า สภาพรูปธรรมมันก็คือรูปขันธ์ส่วนนามธรรม ก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นั้นคนส่วนใหญ่เวลา พูดเรื่องจิตนะเขาก็มักจะรวม ว่าเนี่ยจิตเป็นสุขจิตเป็นทุกข์จิตคิดมาก เป็นคน จิตวุ่นวายนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้ว โดย ศัพท์ของจิตเนี่ยท่านหมายเอาตัววิญญาณก็คือผู้รู้นั่นเองอาการของผู้รู้ที่ไปรู้อารมณ์ทางไหน ทางตา หูจมูกลิ้นกายใจ เวลาจิตไปทำงานทางตาท่านเรียกว่า จักขุวิญญาณ เวลาจิตไปทำงานทางหูท่านเรียกว่าโสตวิญญาณ เวลาจิตไปทำงานทางลิ้นท่านเรียกว่าชิวหาวิญญาณ เวลาจิตไปทำงานทางกายท่านเรียกว่ากายวิญญาณ เวลาจิตไปทำงานทางมโนทวารท่านก็เรียกว่า มโนวิญญาณ อย่างนี้เป็นต้น นั้นเนี่ยจิตเกิดดับทางทวารไหนท่านก็บัญญัติตามแหล่งที่เกิดเหมือนไฟนะเกิดที่ฟืนเรียกไฟฟืน เกิดที่ไม้เรียกไฟเกิดจากไม้จิตเกิดทางตาท่านก็บัญญัติว่าจักขุวิญญาณ ดังนั้นเนี่ยจิตกับวิญญาณก็ เป็น สภาวะเดียวกันนะแต่ว่าท่านเรียกชื่อต่างกันในฐานะของการทำงาน ก็คือการที่จิตไปทำงานทางตา รู้รูปไปทำงานทางหูรับรู้เสียงทำงานทาง จมูกรับรู้กลิ่นทำงานทางลิ้นรับรู้รสทำงานทางกายรับรู้สัมผัสหรือทำงานทางใจรับรู้ธรรมารมณ์ความคิดความรู้สึก ท่านก็บัญญัติชื่อตามแหล่งที่เกิดก็คือเรียกอย่างที่บอกก็คือเรียก จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณเป็นต้น นั้นเนี่ย จิตกับวิญญาณจึงเป็นไวยพจน์กันใช้แทนกันได้นะ นั้นเวลาคนทั่วไปเวลาเขาพูดรวมๆนะอาจจะพูดได้นะแต่ก็ไม่ตรงทีเดียวจิตเป็นสุขจิตเป็นทุกข์จริงๆจิตเป็นผู้รู้เป็นสภาวะรู้นะไม่มีสุขไม่มีทุกข์ส่วนสุขทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องของเวทนาหรือท่านเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเจตสิกสิ่งที่มาประกอบกับจิต ก็แยกออกมานะถ้ามาทำแน่นอนแต่เวลาพูดเราพูด รวมๆโดยภาษาคุยกันได้ว่ากายกับใจกายกับจิต แต่ต้องแยกออกไปอีกนะให้เห็นภาพชัดก็คือ ตัวนามธรรมเองก็ยังประกอบด้วยจิตแล้วก็เจตสิก ก็คือตัวจิตผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งที่มาปรุงแต่งจิตหรือสิ่งที่จิตไปรู้เข้านะเป็นสภาวะที่ประกอบกับจิตเนี่ยก็เป็นเจตสิก บางที เราก็บอกว่าจิตมีความเมตตาจิตมีโทสะอันเนี้ย ท่านหมายเอาว่าจิตประกอบด้วยโทสะจิตประกอบด้วยเมตตาตัวจิตเองเป็นสภาวะผู้รู้ ผู้รู้อาการของความเมตตาที่เกิดขึ้นหรืออาการของโทสะที่เกิดขึ้น แต่เพราะความไม่ได้ศึกษาหรือไม่ได้ภาวนาก็ทำให้ เราสำคัญมั่นหมายว่าทำไม สำคัญว่าจิตเป็นเราก็ดีสำคัญว่าเราเห็น รูปเราฟังเสียงเราดมกลิ่นเราลิ้มรสเราสัมผัสเราคิดเรารู้สึก แต่จริงๆอ่ะจิตมีแค่อาการรู้เท่านั้นนะมีสภาพธรรม อย่างเดียวก็คือรู้เท่านั้นนะส่วน สภาวะที่เป็นเจตสิกเป็นสิ่งที่ประกอบกับจิตก็เป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าก็คือสิ่งที่ถูกรู้ จิตนะจึงเป็นสภาวะแค่เพียงเป็นผู้รู้ผู้ดู อันนี้ถ้าเข้าใจถูกก็จะเข้าใจเรื่องวิญญาณถูกด้วยว่าจิตกับวิญญาณก็เป็นไวยพจน์กันใช้แทนกันได้ แต่ เวลาท่านเรียกวิญญาณก็หมายถึงการที่จิตไปทำหน้าที่ทางอายตนะต่างๆนั่นเองเพื่อไปรับรู้อายตนะภายนอกนะ เอาตามนี้ก่อนเนาะเพื่อจะให้เห็นความหมายของคำว่าจิต วิญญาณที่สงสัยมานะเจริญพร